สบายดีทุกคน มื้อนี้เจ๊บางจะนำเสนอเมนูตำหมากหุ่งให้กิน จะแซ่บจะนัวส่ำใด เบิ่งจากวิธีการปรุงได้เลย เริ่มแรกเพิ่นก็จะใส่เกลือ แป้งนัว หมากเผ็ด กระเทียม เพิ่นตำแล้วเด้อทุกคน เนี่ย ตำยอกๆๆๆแล้ว นานๆทีเพิ่นจั่งโชว์ฝีมือในการตำหมากหุ่งให้กิน รอบนี้ก็เบิ่งไป แต่นางบ่ได้กินนำเพิ่นเด้อ เพิ่นจะมีผู้ช่วยสองคนนะ เพิ่นใส่หมากนาวลงไปแล้ว นี่เด้ ผู้ช่วยเพิ่นยาดเอาไปตำแล้วทุกคน เพิ่นก็จะใส่หมากเล่นหมากนาว อันนี้ผู้ช่วยเพิ่นเด้อ ผู้ช่วยแม่ครัว หมากหุ่ง หมากละกอ หมากสะตอ หมากถั่ว หมากหยัง เพิ่นก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เพิ่นก็เป็นการตำ ผู้ช่วยเพิ่นจะใส่แล้ว ผู้ช่วยผู้ที่สองก็มา บัดนี้ยังนั่งยองยอมาแล้ว บ่ฮู้ว่าช่วยกันตำหรือว่าช่วยกันเล่นของเฮือนน้อยนะ อันนี้เพิ่นก็ใส่หมากสะตอ หมากกระถิน บ้านเฮาก็เอิ้นหมากกระถิน นี่ใส่ปลาร้าลงไป คนหนึ่งก็อยากเฮ็ด คนหนึ่งก็อยากซอย คนหนึ่งก็อยากจับ เจ๊ก็จะบีบหมากนาว ระวังมีดถืกมือกันเด้อ ความวุ่นวายสายสมร ใส่ลงไปตำ บัดนี้ยอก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  จะแซ่บจะนัวจะอิหยังส่ำใดก็บ่ฮู้นะทุกคน เบิ่งจากวิธีการตำแล้วก็ผู้ช่วยสองสามคนนี่น่าจะเละเบิดนะ เพิ่นหัวขวัญเจ้าของว่าพริกกระเด็นเข้าตาเพิ่นว่าซั่น ตำ ผู้ช่วยก็ตำ ตำ ผู้จับครกก็จับ ผู้แย่งก็แย่ง ย้านหมากเผ็ดกระเด็นเข้าตา มีการตบมือแปะๆให้กันอีก เช็ด อันนี้เปื้อนก็ต้องเช็ดนะ ผ้ากันเปื้อนซื้อมาพร้อมกับโส่งว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าเพิ่นย้านหมากเผ็ดกระเด็นเข้าตาเพิ่น เมนูนี้จะได้กินเฉพาะวันเสาร์เนาะ เพราะว่าเพิ่นจะตำให้กินทุกๆวันเสาร์ หมากกระถินก็ไปเก็บเอาในแคมฮั้วแคมห้วยแถวนี้แหละทุกคน บอกเลยว่าแซ่บ